สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กันย์ในเดือน กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 นะครับผม ไพ่ใบแรกนะผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มั่นคง ผู้ยิ่งยงแห่ง จะว่าแห่งอะไรดีก็แห่งราชอาณาจักรก็แล้วกันผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือกษัตริย์ผู้ยิ่งยงเรียกว่ากษัตริย์ไม่ถูกนะเราต้องเรียกว่าจักรพรรดิเลยเพราะ Emperor แปลว่าจักรพรรดิ ใครอยากยิ่งใหญ่ใครอยากยิ่งยง มีชีวิตที่มั่นคงก็ต้องได้ไพ่ใบนี้จึงบอกเดี๋ยวผมจะมาแปลทีหลังจึงบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยทำนายความจริงต้องพูดก่อนว่ามันคือพื้นดวงมันคือ5 เดือนก่อนที่จะถึงเดือนปัจจุบันก็คือเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ใบที่2คือปัจจุบันคือกุมภาพันธ์ไพ่ใบที่3คืออนาคตนั่นเองที่ถัดจากเดือนกุมภาพันธ์ไป ผมจะทำนายพื้นดวงรวมไปด้วยเลยใน3ใบก็เริ่มทำนายพื้นดวงกับดวงจรไปด้วยเลยนะครับผม ก็3ใบนะครับผมก็เริ่มทำนายเลยไพ่ Emperor นะครับผม Emperor เนี่ยผมจะบอกว่าไพ่ Emperor เนี่ยเป็นไพ่กษัตริย์นั่งอยู่บนบัลลังก์ผมจะบอกว่าบางทีเนี่ยคนที่เกิดราศีกัน เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่เนียบ เนียบในที่นี้คือเป็นคนเหมือนครูระเบียบอะ เห็นไหมว่าคนนี้เจ้าระเบียบเป็นคนที่เป็นครูระเบียบเป็นคนที่ จริงจังกับชีวิต ผมจะบอกว่าจะเห็นราศีกันแบบลาแบบ อะไรหลั่นล้าแบบอะไรก็แบบอีเด็กเขขะแบบอะไรก็ง่ายๆแบบอะไรก็หลอยถ้อยอะไรอย่างนี้มันจะหายากนะสำหรับคนที่เป็นราศีกันแบบนี้เพราะว่าราศีกันเป็นคนที่แบบว่าถ้าทำงาน ก็ทำงานละเอียดถ้าสมมติคุณให้เขาเป็นคนที่ดูแลจัดการอะไรต่างๆในของบริษัท ไม่ว่าจะบริษัทอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเรื่องของหุ้นไม่ว่าจะเป็นดูแลเรื่องตลาดหุ้นดูแลเรื่องเกี่ยวข้องกับ สมมุติว่าหนักๆเลยเป็นคนใช้ เขาจะได้เป็นหัวหน้าคนใช้คุมแบบเหมือนกับสมัยก่อนไงแบบฮ่องเต้มีคนคุมพวกนางสนมทั้งหมด เนียบครับพวกนางสนมเนี่ยแบบไม่กล้าหือเลย นางสนมจนอะไรก็จนไอ้คนที่คุมนางสนมทั้งหมดเนี่ยดีไม่ดีได้เป็นฮองเฮา เนี่ยคือราศีกันถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะถ้าสมมติคุณราศีกันได้เป็นผู้หญิงแล้วคนอื่นไม่ใช่ราศีกันนะแต่เป็นราศีอื่นๆคุณจะได้เป็นผู้คุมในหมู่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้คุมนักโทษหญิงนะ แต่ถ้าเป็นผู้คุมในหมู่ผู้หญิงหมายถึงคุณจะได้เป็นใหญ่ในหมู่ผู้หญิงเลย ถ้าผู้หญิงคนนั้นอื่นๆไม่ใช่ราศีกัน เพื่อง่ายๆหมายถึงว่า ถ้าเปรียบเทียบหมายถึงเป็นครูในโรงเรียนสตรีเราเปรียบเทียบอย่างนี้ก็แล้วกัน หรือบางทีคุณเป็นครูที่เป็นมหาไม่ใช่สิคุณเป็นครูที่เป็น ซุปเปอร์ครูผมใช้คำง่ายๆแบบนี้นะซุปเปอร์ของซุปเปอร์ครูในหมู่ครูหมายถึงเป็นครูบาอาจารย์ที่มีระเบียบวินัยมากๆเราก็เป็นคนที่สอนสั่งเก่งมากๆเลยเป็นคนที่รู้จักกระบวนการทางโลกและกระบวนการทางธรรม เด็กหลายคนอาจจะเชื่อคุณอย่างมากแล้วก็อย่างหนึ่งคือมีวาจาสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเด็กใครก็ตามที่แต่ส่วนมากจะได้ผลกับเด็กผู้หญิงซะมาก นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยายไปเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าวาจาของคุณไม่ว่าคุณสั่งใครสั่งใครเขาจะทำตามคุณ แต่ว่ามักจะเป็นเด็กหรือบางทีไม่ใช่เด็กก็เป็นผู้ใหญ่ก็ได้คือคุณมีอำนาจในการสั่งคนมีอำนาจแม้ว่าคุณไม่ได้ตะคอกเขาหรือว่ายังไงก็ตามแต่วาจาของคุณเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าคุณเผลอไปแช่งใครเขา ระวังกรรมจะตามทันเพราะว่ามันจะเป็นคำแช่งที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นสมมติคุณไปแช่งเด็กส่วนมากมันจะได้เด็กนะ เพราะเด็กเป็น บุคคลที่จิตใต้สำนึกยังไม่ทำงานเต็มจิตสำนึกยังไม่ทำงานเต็มที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจิตใต้สำนึกถ้าคุณไปแช่งใครเขา ยกเว้นเป็นเด็กก็คือเป็นเด็กนั่นแหละ มันจะเป็นไปตามที่คุณพูดจริงๆเมื่อคุณไปแช่งลูกแช่งหลานแช่งเด็กแช่งนักเรียน มันก็จะเป็นตามที่คุณพูดแต่แช่งผู้ใหญ่มันก็จะเป็นจริงได้เช่นกันแต่มันไม่ค่อยมากหรอกเช่นคุณไปสาปเขาเป็นคุณไปอะไรเขามันก็มักจะเป็นไปตามที่คุณพูดตามวาจาสิทธิ์ของคุณ พอเห็นไหม Emperor คือเป็นกษัตริย์ที่มีประกาศสิทธิ์ถือลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ถือคาถาศักดิ์สิทธิ์ไว้อยู่ในมือบงการชีวิตคนได้จึงบอกว่าราศีกันย์ถ้าเราพูดอีกในแง่หนึ่งแล้วคือเป็นหมอดูเป็นพระเป็นนักบวชอะไรพวกนี้ก็จะดีหรือเป็นผู้ปกครองคนไปเลยอย่างเช่นว่าถ้าเราพูดถึงตาม ตำรามันก็จะเป็นพวกคนที่ เป็นนักการเมืองเป็นคนที่แบบครูบาอาจารย์เป็นหมอดูเหมือนกับผู้ที่ กำหนดชะตาชีวิตนักการเมืองกำหนดชะตาชีวิตใครล่ะนักการเมืองกำหนดชะตาชีวิต ประชาชนพูดตรงๆประชาชนนี่คือจะไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยจะถูกคนใหญ่คนโตคนที่บงการชีวิตคนได้ ก็คือใครล่ะเนี่ยแหละผมก็จะพูดแบบนี้หมอดูอย่างเงี้ยกำหนดชะตาชีวิตคนได้ไหมคุณไม่ได้เป็นคนกำหนดชะตาชีวิตคน 100% แต่ว่ามันก็คุณพูดอะไรแล้วมันมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเนี่ยแหละจึงบอกว่าราศีกันจะเป็นแบบนี้แต่เรามาพูดถึงข้ออื่นดูบ้าง Emperor คนนี้ชอบบังคับ หมายถึงว่าชอบเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการบังคับอะไรทุกเรื่องบางที คุณเจอคนรักเข้ามาในชีวิตและมันบอกถึงสาเหตุได้สาเหตุหนึ่งว่าทำไมราศีกันถึงแต่งงานยากมีเนื้อคู่ยากเพราะว่าคุณเจอผู้ชายผมเปรียบเทียบกับผู้หญิงนะ ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะไม่ให้เขาแตะนู่นแตะนั่นแตะนี่หรือยุ่งย่ามเรื่องส่วนตัวของคุณคุณจะไม่ให้เขายุ่มย่ามเรื่องส่วนตัวของคุณเลย เช่นฝาโถส้วม ถ้าเปิดทิ้งไว้แล้วอุจจาระ ลงไปแล้วลืมกด ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ราศีกันเนี่ยจะไม่ได้เด็ดขาดคุณต้องมีปัญหากับเขาตีทะเลาะกับเขาจนถึงกับขนาดที่ มีปัญหาอาจจะขั้นเลิกลาได้เลยผมเห็นราศีกันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่าอันนี้ผมไม่พูดนะว่าผมเจอแบบไหนจึงบอกว่า ราศีกันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือยุ่มย่ามเรื่องส่วนตัวไม่ได้แต่ว่าไอ้กรณีที่อุจจาระ แล้ว อีผมพูดนะผมไม่อยากพูดมากจึงบอกว่าแล้วเจอกรณีแบบนี้มันก็อาจจะหนักไปหน่อยแต่ขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ก็จะมีปัญหาได้นี่คือลักษณะนิสัยคร่าวๆอาจจะพูดมานานไปหน่อยแต่ราศีกันมีข้อดีอะไรราศีกันเป็นคนมีเซนส์เป็นคนมี ลางสังหรณ์ที่แม่นยำและอย่างหนึ่งคือความมั่งคั่งกษัตริย์คนนี้เป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งอีกอย่างหนึ่งคือมั่งคั่งได้เพราะจากอะไรเพราะจากธรรมะ คนนี้คือสุด คือเจ้าแห่งดาวพฤหัสดาวพฤหัสเป็นดาวอะไรดาวพฤหัสหมายถึงเป็นดาวที่ดาวครูดาวอันนี้ความจริงเป็นโหราศาสตร์ที่เจาะลึกไปอีกขั้นหนึ่งผมจะไม่อธิบายมากจึงบอกว่าดาวพฤหัสถ้าเราง่ายๆกำปั้นทุบดินเลยคือดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าคุณมีธรรมะตามดาวพฤหัสเป็นคนที่เผื่อแผ่ให้กับคนภายนอกหรือเผื่อแผ่ให้กับมนุษยชาติในเรื่องของเผยแพร่ธรรมะสั่งสอนคนให้ถูกที่ถูกเวลาไม่ใช่ว่าคุณเห็นโจรคุณเห็นคนที่ไม่น่าสั่งสอนแล้วคุณไปย้ำๆเหมือนคุณจะยัดสิ่งที่คุณรู้ให้เขาดีไม่ดีอาจจะโดนตีกระบาลได้อันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆเพราะว่าคุณสั่งสอนกับคนที่ไม่ควรสั่งสอนสั่งสอนไปก็ไม่เกิดปัญญาให้กับเขาได้คุณจะสั่งสอนเขาไปทำไมแต่ถ้าคุณสั่งสอนเขาแล้วเขาเกิดปัญญาได้เพราะคุณรู้ว่าคนนี้สั่งสอนได้ จะได้ผลบุญกับราศีกันมากนะครับผมจึงบอกว่าราศีกัน ควรอันนี้จะพูดว่าบางทีลูกหลานน่ะ ต้องเลือกด้วยว่าลูกหลานคนไหนควรสั่งสอนถ้าคุณไปสั่งสอนกับบัวใต้ตมไม่มีทางเกิด จึงบอกว่าแนะนำแบบนี้แต่คุณเป็นคนรู้จักกระบวนท่าทางโลกและกระบวนท่าทางธรรมจึงบอกว่าราศีกันจึงมักร่ำรวย ร่ำรวยด้วยอะไรก็ร่ำรวยด้วยกระบวนการทางโลกและกระบวนการทางธรรมรู้ไปหมด นะครับผมและอย่างหนึ่งคือจะบอกว่าเมื่อคุณถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตแม้ว่าคุณจะไม่ได้มาทางธรรมแต่ราศีกันก็จะต้องใช้ทางธรรมในที่สุด นี่คือลักษณะเฉพาะที่ผมบอก ไม่ว่าคุณจะไปทางโลกไปทางกินเหล้ากินมะเร็งเขคะ กินอะไรก็ตามหรือบางทีก็จะไปทางเสื่อม ของชีวิตในที่สุดแต่ว่าบางทีก็อาจจะ นี่เริ่มแรกนะหรือบางทีคนอาจจะไปแบบว่า มุ่งทางโลกมากๆเลยแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตคุณจะตรัสรู้แล้วก็มาทางธรรมในที่สุดผมเห็นแบบนี้ร้อยทั้งร้อยแต่ผมไม่กล้าพูดอะไรทั้งร้อยนะผมเอาทั้ง 90% ถึง 80% ดีกว่านะครับผม เราพูดดวงจรมามากนะเรามาพูดถึง ไม่ใช่เรามาพูดดวงพื้นดวงมามากนะเรามาพูดถึงดวงจรราศีกันผมไพ่ใบเนี้ย คือจะบอกว่าความมั่นคง ที่ผ่านมา5เดือนก่อน4เดือนก่อนอะไรต่างๆนี่คืออดีตนะ ความมั่นคงมาหาราศีกันย์จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีคนแบบนี้ลักษณะแบบนี้เข้ามาหาราศีกันย์ผมจะว่าราศีกันย์ถ้าใครที่ต้องการผู้ชายมีอายุ ต้องการผู้ชายที่อาจจะไม่ได้มีอายุก็ได้แต่เป็นคนที่อ่อนนอกแข็งในเป็นคนที่ร่ำรวยเป็นคนที่มีเงิน หรืออาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แต่เป็นคนที่เหมือนกับลักษณะของ Emperor อะ Emperor หมายถึงเป็นคนมีอำนาจเป็นคนที่สูงส่งเป็นคนที่มีบุญเป็นคนที่ลักษณะผมพูดเท่านี้พอนะ จะเข้ามาหาราศีกันในช่วง อย่างที่ผมพูดไปแล้ว5เดือนหรืออะไรแล้วแต่จะบอกว่าเข้ามาหาราศีกันย์ คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นคู่ครองก็ได้เป็นหุ้นส่วนก็ได้แต่คุณเตรียมตัวรับผู้ชายแบบนี้เลยความจริงก็เข้ามาแล้วแหละ5เดือนประมาณ5เดือนน่ะ5เดือนก่อนหรือ5เดือนที่ผ่านมา แต่เดี๋ยวคืออดีตนะจะมีผู้ชายนี้เข้ามาแต่ว่าคุณจะบอกว่าคุณพอใจหรือเปล่าบางทีราศีกันอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่ามีผู้ชายแบบนี้เข้ามาแล้ว หรือตัวคุณอาจจะเป็นคนแบบนี้เองก็ได้จึงทำให้บางทีเป็นคนเหมือนกับเป็นคนเจ้าของเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกจึงทำให้มีคนแบบนี้เข้ามายากเพราะคนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนหาคู่ยากนะจะบอกไว้ก่อน เป็นคนหาคู่ยากนะก็จึงบอกว่า แปลได้สองอย่างคือจะมีผู้ชายแบบนี้เข้ามาหรือผู้หญิงแบบนี้ความจริงแปลเป็นผู้หญิงได้ยากแต่จะมีคนแบบนี้เข้ามาหรือตัวคุณเป็นคนแบบนี้เอง แต่ความจริงอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะเพราะไพ่ไม่มีเพศแต่จะเป็นรูปร่างลักษณะหรือว่า พลังงานคล้ายๆแบบนี้เข้ามาแต่ตัวคุณนะไม่พอใจ ผมจะใช้คำนี้ว่าตัวคุณไม่พอใจตัวคุณพอใจในชีวิตที่มีคู่เข้ามาแบบนี้หรือเปล่า หรือบางทีตัวคุณอ่ะมันเป็นคนที่ เจ้าระเบียบเกินไปหรือเปล่าหรือบางทีไม่ปล่อยวางเกินไปหรือเปล่าถ้าปล่อยวางได้จะดีแต่ตัวคุณก็ยังรู้สึกว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันยัง มีอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะเช่นสมมุติว่ามีเงินทองมีสิ่งดีๆมีคู่รักมีอะไรต่างๆเข้ามามันเข้ามามันเป็นไพ่ที่ดีตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าไม่พอใจรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตมันเบื่อๆเซ็งๆ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ไม่ใช่เงินไม่เข้านะทุกอย่างเข้าทุกอย่างดีแต่ว่าไม่พอใจรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆรู้สึกว่าสมมุติคุณได้รายได้เพิ่มขึ้นกว่าเก่าเป็น สมมุตินะจากได้รายได้ 5,000 เป็นได้รายได้ 7,000 แต่คุณก็ยังไม่พอใจอยู่ดีไม่พอใจกับงานไม่พอใจกับคู่ครองบางคนมีคู่ครองอยู่แล้วแต่ก็ไม่พอใจแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีคู่ครองเข้ามาในชีวิตก็ได้เพราะไพ่ถ้วยก็หมายถึงความรักแต่ก็ไม่พอใจ อยากเปลี่ยนงาน บางคนอยากเปลี่ยนงานหลังจากเดือน กุมภา บางคนอยากจะไปสรรหาอะไรแปลกๆใหม่ๆบางคนอยากจะไปท่องเที่ยวบางคนอยากจะไปหาอะไรที่มันแบบ แก้เบื่อ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงการเบื่อ การเซ็งกับชีวิต การที่เห็นไหมความจริงสิ่งดีๆมันก็มีอยู่แล้วนะ มั่นคงอยู่อ่ะผมจะใช้คำนี้มั่นคง เพราะราศีกันส่วนใหญ่แล้วมั่นคงนะ ชีวิตฐานะความเป็นอยู่ ส่วนใหญ่ไหมผมพูดลิ้นพันกันนะ จึงบอกว่าส่วนใหญ่ถ้า ไม่ได้ไปทำอะไรเลวทรามต่ำช้าจนเกินไปนะ เช่นคุณไปลักขโมย คุณไปทำอะไรที่มันแบบว่า ขออนุญาตพูดขายชาติ หรือว่าบางทีก็ไปทำอะไรที่มันแบบว่า ไม่ดีอ่ะ ใช้คำเนี้ย ชีวิตคุณสมบูรณ์ทั้งชีวิต ผมพูดเลย หรือบางคนอาจจะจนมาก่อน แต่หายาก แต่ถ้าคุณจนมาก่อนหรือมีปัญหาชีวิตที่มันหนักๆ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตถ้าคุณค้นพบพระธรรม ชีวิตคุณจะดีได้ในที่สุด ไม่มีทางลำบากหรอกครับ ราศีกันส่วนมากนะ จึงบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย จะบอกว่าบางทีมันอยากจะ ไปต่างประเทศก็ได้ในช่วงหลังจากเดือนกุมภาบางทีก็อาจจะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตอีกก็ได้ มันบางทีมันอยากจะไปค้นหาตัวเอง ไปทำอะไรใหม่ๆ ไปลองอะไรใหม่ๆ จะบอกว่าถามว่า3ใบนี้ดีหรือเปล่า ดีครับ ผมจะบอกว่าไพ่ใบกลางช่วงเดือนกุมภามันไม่ค่อยดีเท่านั้นเอง เพราะมันบางทีมันรู้สึกเบื่อๆเหงาๆเซ็งๆ มันบางทีมันอยากจะ ไม่พอใจอ่ะใช้คำนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าไพ่ใบแรกดี ไพ่ใบที่3ดี แต่ไพ่ใบที่2ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับผม ก็เดือนกุมภาถามว่ามีอะไรร้ายแรงไหม ก็ไม่มี แค่รู้สึกเหมือนกับว่ามันชีวิต มันกับอารมณ์งี่เง่าเง่าอ่ะ ใช้คำนี้ แบบไอ้ได้มานู่นก็ไม่พอใจ ถ้าถามว่าใครมีคู่นะ ในของราศีกัน ถ้าราศีกันคนไหนมีคู่ และได้ไพ่ใบที่2 4ถ้วย ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบที่ผมทำนายเนี่ย อาจจะรู้สึกเซ็งกับคู่ก็ได้ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาตามใจนู่นตามใจนี่ คุณก็ไม่เอา คุณก็ รู้สึกเบื่อๆ อาจจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะสำหรับราศีกันที่ผมทำนายก็ประมาณนี้ ใครที่ต้องการดูลายมือที่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมทิ้งไลน์ดีไว้ ครับผมดูลายมือไพ่ซีสดๆผ่านทางไลน์ดีธารัช256เป็นช่องทางหลักไลน์ OA เป็นช่องทางสำรองเป็นลิงก์นะครับผมใต้ข้อความสดๆใต้ข้อความด้านล่างคลิปที่ผมทิ้งไว้ให้เป็น Line OA กับ Line ธารัช256 ไลน์ธารัช256เป็นช่องทางหลัก Line OA เป็นช่องทางสำรองเป็นลิงก์นะครับผม Line OA ช่องทางหลัก Line ธารัช256เป็นทักเข้ามานะครับผมเป็นข้อความเป็นรหัสนะครับผมก็ทัก Line ธารัช256มาหรือจะทัก Line OA ก็ได้Line OA เป็นช่องทางสำรอง Line ธารัช256เป็นช่องทางหลักนะครับผม ผมเป็นโค้ชนะครับผมเป็นโค้ช ผมจบสถาบันเกี่ยวข้องกับ Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชอันนี้หลายคนคงไม่เข้าใจว่าคืออะไร แต่การโค้ชเนี่ยคือการที่ผมชี้ช่องทางให้คุณตรงๆเลย แบบเหมือนกับว่าเป็นกระจกส่องเงาให้กับคุณ เป็นต่างชาติต่างภาษาไอ้ต่างชาติต่างประเทศพวกในอเมริกาใน ยุโรปพวกนี้การโค้ชเนี่ยถือว่า ราคาสูงมากนะครับผมแต่ว่าผมยังไงถ้ามาดูกับผมหรือว่าดูลายมือพี่ซีผมดู3อย่างก็คือลายมือพี่ซีแล้วก็การโค้ชด้วยทางไลน์หรือทางออนไลน์เนี่ยก็คือ ผมคิดราคายุติธรรมอ่ะแต่ว่ามี2อย่างนะครับผมที่ว่า เป็นเกี่ยวกับการ โหราศาสตร์เนี่ยก็คือมีลายมือพี่ซีหรือว่าจะดู2อย่างหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วก็มีศาสตร์การโค้ช นะครับผมก็ประมาณนี้ก็หลายหลายคนเป็นอาคารตุกาต่างประเทศเป็นมหาเศรษฐีชื่อดังของเมืองไทยเป็นเจ้าสัวเป็น ผู้จัดการธนาคารเป็น CEO เป็นศิลปินดาราเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเจ้าของห้างทองหลายคนหลาย หลายเชื้อชาตินะครับผมก็มาดูกับผมชีวิตพัฒนาไปทางที่ดีหลายคนมากแล้วบางคนมีชีวิตที่ดีขึ้นบางคนมี รวยกว่าแล้วรวยอยู่แล้วก็ยิ่งรวยขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าหลายคนเชื่อผมไว้ใจผมผมเทรนให้คุณพัฒนาขึ้นครับผมชีวิตดีขึ้นหลายเท่า ครับผม ก็ประมาณนี้มีวิธีหนึ่งคือดูทางสำนักงานเนี่ยไอ้ดูทางออนไลน์นี่จะเป็นการดูแบบ speakerphone ทางโทรไลน์มีอะไรก็ speakerphone สดๆไม่อัดเสียงส่งไปไม่พิมพ์ส่งไปแบบดูสดๆผ่านทางโทรไลน์กันเลยนะครับผม ที่สำนักงานมีลายมือวิซีโง่เฮงตัวเลขแบบมาดูที่สำนักงานสดๆ4อย่างนะครับผมแบบ VIP กับแบบลายมือวิซีจะก่อนที่1ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงาน VIP ก็แบบ4อย่างถูกใจกันไปเลยแบบ VIP นะครับผมแบบคุยตัวตัวแบบเห็นหน้าตัวตัวเป็นแบบชุดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ขอรายช่องเขาที่อยู่มาได้ที่สำนักงานเขานัดเวลานัดอะไรกันนะครับผม แบบ ออนไลน์ก็นัดเวลากันนะครับผมแล้วก็คุยสดๆผ่านทางโทรไลน์ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับผมก็ว่าไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดถูกใจนะครับผมกด Subscribe วันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ